สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อูนำไชยกับอูนำโชคกะมานำเสนอแนวทางตัวเลขนำกันอีกแล้วเด้อครับผมนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขเลขล็อคไทยรัฐครับผมนี่แหละครับ
น้ำไหลมือ
มื้อนี้น้ำไหลเป็นลำธารไปเลยครับผมนี่แหละครับ น้ำไหลบ่เซาเพราะว่าฝนตกครับ มีกอไผ่ให้ FC เบิ่งไปนำกันพร้อม
ฝนกะลิ่นบานเอา
ฝนกะลิ่นครับต้องรีบลงครับผม นี่แหละครับงวดว่างหันครับที่อูนำไชยบ่ได้ตามเนาะครับเพิ่นพึ่งมาครับผมผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพึ่งส่งมาให้ นี่แหละครับไทยรัฐครับผมงวดวันที่ 16 กันยายน 68 ครับ 2 ตัวล่างครับผม 58 ตรงๆ 3 ตัวบนครับผมสุดยอดไปเลย 646 นี่แหละครับงวดนี้มาแล้วครับผมงวดแม่ล่าสุด เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพิ่นมาในรูปแบบ 3 ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครับ นี่แหละครับเคยเข้าอีหลีครับผม อูนำไชยเพิ่งตามเด้อครับคือว่ามีสถิติงวดเก่า FC บางท่านเพิ่นก็ถามเนาะครับหรือว่าเพิ่นบ่ได้ฟังอูนำไชยเว้าก็บ่รู้ ผมก็ยังบอกว่า ผมเพิ่งตามเป็นงวดแรกเพิ่นเคยเข้าก็เอาสถิติเก่าที่เพิ่นเคยเข้ามาให้เบิ่ง นี่แหละครับถือว่าเข้าใจชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่เพิ่นที่เข้าใจอูนำไชยครับผม คนที่ยังบ่เข้าใจก็สิอธิบายไปเรื่อยๆอยู่นี่แหละครับ นี่แหละครับ ไทยรัฐครับผม 2 ตัวล่างแล้วก็ 3 ตัวบนมาเป็นที่เรียบร้อยนี่คืองวดเก่าเบิ่งวันที่พร้อมเด้อครับท่านผู้ชม เลขที่เพิ่นวงเล็บตัวสีแดงๆเคยเข้ามาแล้วงวดที่ผ่านมา นี่แหละครับชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะครับอธิบายให้ FC รู้เรื่องตั้งแต่ต้นคลิปไปเลย
มีอีปูบ่อูนำไชย
หาอยู่นี่มีอีปูจักโตบ่ โอ้ น้ำไหล สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ถ้าแม่นช่วงปลาไข่คักๆเนาะครับซุมปลาซิวปลาหยัง ไหลออกมานี่โอ้สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม มีกอไผ่มีน้ำหนองแล้วก็ ลำธาร ตรงนี้ก็จะเป็น ทรายเนาะครับท่านผู้ชมเป็นหม่องยาง นี่แหละครับลำเลียง คลองไปเรื่อยๆบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้2 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ ที่เก่าที่เดิมครับผม วันนี้ก็พา FC มาชมวิว นำกันสะกอนเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม อยู่บ้านเรา สดชื่นที่สุดนี่แหละครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขเลขล็อคไทยรัฐเนาะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมตามเนาะครับ คลิปที่ 2 คลิปแรกพ่อลึกลับตามให้แล้วเด้อครับผม เดี๋ยวคลิป 3 จะเป็นเซียนท่านใดสิหามาให้เร็วๆด่วนๆเด้อครับผมฝากติดตามให้ครบ 3 คลิปเด้อครับท่านผู้ชมถ้าบ่มั่นใจก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้อูนำไชยออมนำโชคเด้อครับ ช่วงนี้กำลัง ต้องขยันยากแน่เนาะครับ เพิ่งยากอะเฮ็ดได้คือเก่าครับผม หาวิธีมาจนได้ ถ้าบ่มีเวลาก็ต้องซื้อนาฬิกานี่แหละครับ อู๋นำไชย ตามให้ทุกท่านครับผม เดี๋ยวจักหน่อยก็พาออมนำโชคไปโรงพยาบาลอีกแล้ว ไปโรงพยาบาลแล้วก็มาขุดมันซอยออมนำโชคใกล้สิแล้วแล้วครับผม แต่ก่อนอื่นก็ต้องตามแนวทางตัวเลขให้ FC ไปจนจบครับผม ถึงเฮ็ดขนาดนี้ก็ยังมีเวลาว่างคือเก่าครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีเวลาว่างตลอดครับ นี่แหละครับ ขอแค่เฮ็ดบ่เซา ขยันต่อไป ฝากเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเด้อครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิง มาเบิงตัวเลขนำกันครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ แดดออกแล้ว ขาเดินกลับครับผม งวดเก่ากะให้เบิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกสักครั้งก็ได้ครับก่อนที่ไปเบิ้งตัวเลขครับผม นี่ครับ งวดเก่าของไทยรัฐครับผม มุมนี้ชัดเจนดี 2 ตัวล่าง 58 3 ตัวบน 646 ครับ นี่แหละครับตัววงเล็บตัวสีแดงๆไว้อยู่ในช่องแดงๆ เข้ามาแล้วงวดวันที่ 16 กันยายน 68 นี่แหละครับ ไปเบิ้งฉบับใหม่ล่าสุดที่เพิ่นมานำกันเนาะครับ มาแล้วด่วนๆครับ เลขล็อกไทยรัฐ พร้อมนำโชคไปหายางเบิ้งวิวธรรมชาติแล้วล่ะครับ นี่ก็คือสะพานนี่แหละครับท่านผู้ชมหมุนน้ำชัยขี่รถมาจอดไว้ บรรยากาศตรงนี้ก็น้ำมาได้ใสดีครับนี่แหละครับออกมาแต่นี่ ต่อกันจักนาทีก่อนนะครับก่อนสิตัดคลิป2ลง นี่ครับ เลขล็อกไทยรัฐครับผมวันที่ 1 ตุลาคม 68 มาแล้วครับผม 3 ตัวบน 623 937 372 ส่วน 2 ตัวล่างครับผม 62 93 37 ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับเลขล็อกไทยรัฐมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านครับ นี่แหละครับ ล็อก เลขล็อกไทยรัฐ มักกะจัดขัดกะพานเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับ นำมาให้ FC ทางช่องทุกท่านครับผม ตามกันต่อครับ มื้อนี้ก็หยุดพักครับผม หยุดพักตามตัวเลขให้ FC ด่วนๆมื้อนี้ผมก็สิได้กลับไปซองเบิ่งทางบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ ไปเบิ่งปลาอยู่เฮียนครับผม ผมเอามาเลี้ยงไว้นี่แหละครับก็สิได้กลับมาบ้านออน้ำโชคอีก มื้ออื่นก็สิได้ขุดมันต่อครับผมนี่แหละครับ ขุดมันกับแม่ออมน้ำโชคกับพ่อออมน้ำโชคนี่แหละครับเฮ็ดงานแบบบ่กดดัน แบบว่า เมื่อยก็พักนี่แหละครับ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกครับ เพราะว่ามีคนเว้าสิ่งบวกๆดีๆ ก็เลยบ่เมื่อยครับผม นี่แหละครับ ถ้าเว้าแนวเสียๆลบๆยามเฮ็ดงานนำเฮ็ดงานเบาๆนี่ก็เมื่อยเด้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเฮ็ดงานหนักๆหนักปานใดแต่ว่าถ้ามีคนเว้าแบบว่าแนวดีๆจั่งซี้เนาะครับ มันก็สิมีกำลังใจเฮ็ดงานครับผม นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็บ่ได้เป็นคนค้านเด้อครับท่านผู้ชม ถ้ามีคำเว้าดีๆแนวดีๆนะครับท่านผู้ชมบ่มีผู้ใดค้านดอกครับคำว่าค้านบ่มีเลย อยู่กับความเว้าของคน ส่วนมากคนแบบนั้นจะบ่มีไผอยู่นำแหละครับ คนเว้าแนวสิ่งลบๆ จะบ่มีไผอยู่นำนี่แหละครับ เขาเลยต้องหาเลือกสิ่งดีๆ เข้าตัวเจ้าของประมาณนี้เนาะครับ นี่ก็เว้าไปให้ FC ทางช่องเบิ่งอู๋นำไชยครับผมช่วงนี้ก็ยากแน่ครับผม แต่ว่าก็ลงเลขให้ FC ทางช่องอยู่เหมือนเดิมเด้อครับ นี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมเด้อครับท่านผู้ชม ทั้งออมนำโชคกับอู๋นำไชยนี่แหละครับ ล็อกล่างไทยรัฐครับผม วันที่ 1 ตุลา68เด้อครับ งวดบังหันเข่า646 แล้วก็ 58 ครับ งวดนี้มาแล้วครับผม วันที่ 1 ตุลาเด้องวดไม่ล่าสุดครับ 3 ตัวบน 623 937 372 2 ตัวล่าง 62 93 37 FC ทางช่องมักตัวใดกะแคปหน้าจอหรือว่าเขียนลงกะได้ครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม มักกะจัดขัดกะพาน นี่แหละครับ ตามให้ด่วนๆครับ เป็นเดแน่นอนครับ ทางบ้าน FC ทางช่องฝนตกดีบ่ครับผม อู๋นำไชยกะทางนี้กะตกดีอยู่ครับ ทางบ้านพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ว่ากะตกแห้งตกดี นี่แหละครับอยู่ไสกับฝนตกคือกัน ทางบ้าน FC ก็สิตกดีเนาะครับ เอาเดินทางเข้ามาถ่ายคลิปแล้วเนาะครับอู๋นำไชยก็มีแนวทางมาฝาก FC เพียงส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้มันมานนำกันเด้อครับผมวันที่ 1 ตุลาคม 68 นี้ นี่แหละครับ เอาเบิ่งถ่ายคลิปก่อนสิจบเนาะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ เบิ่งเป็นโค้งสุดท้ายไปเลย เดี๋ยวถามมาอีก งวดนี้น่าจะมีโค้งเดียวแหละครับสำหรับเลขล็อกไทยรัฐนี่แหละครับ เคยเข้า2ตัว แล้วก็ 3 ตัวครับผมนี่แหละครับ ไม่ได้โม้ครับผมมีฉบับจริงให้เบิ่งพร้อมนี่แหละครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้เด้อครับ แล้วก็อวยพรให้ FC ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ